เขาเพียงสัมผัสได้บางเบาถึงแรงสั่นภายในศีรษะก่อนพื้นที่ว่างเปล่าปรากฏขึ้นในใจพร้อมกันนี้ เขายังได้รับเส้นสายข้อมูลหนึ่งเป็นการบอกให้เขารับรู้นามของสร้อยข้อมือนี้ วิญญาณเทวะเก้าตะวัน นี่คือมิติเก็บของ ชินหยุนอุทานอย่างแตกตื่นแล้ว ไม่เพียงสร้อยวิญญาณเทวะเก้าตะวันนี้สามารถดูดซับพลังวิญญาณเก้าตะวันได้ มันกระทั่งสามารถมีมิติเก็บของร่วมด้วย การค้นพบอย่างปุบปับนี้ทำให้เขารู้สึกยินดีเกินจะกล่าวแล้ว อุปกรณ์วิญญาณสำหรับจัดเก็บสิ่งของมีราคาสูง อย่างน้อยก็หลายล้านเหรียญผลึก อีกทั้งยังไม่ใช่สิ่งที่ง่ายซื้อหา มิติเก็บของนี้ขนาดราวห้องหนึ่งไม่ใช่เล่นเลย ชินหยุนพิจารณาสำรวจพื้นที่เก็บของในอนาคตเขาสามารถนำสิ่งใดก็ได้มาเก็บเอาไว้ภายในนี้ หรือ ม้วนตำราไผ่ หลังนำกระเป๋าของตนใส่ในมิติเก็บของ เขาจึงได้เห็นตำราไผ่สามม้วนวางเอาไว้ที่มุมหนึ่ง ม้วนตำราไผ่เป็นวัตถุโบราณยิ่ง ทุกวันนี้ไม่มีการจัดทำขึ้นอีกแล้วที่ใช้กันทุกวันนี้คือแผ่นกระดาษ เพียงคิดม้วนตำราไผ่ทั้งสามจึงปรากฏในมือเขา เพียงเห็นเนื้อหาเล็กน้อย ชินหยุนอดไม่ได้จนร้องอุทานแผ่วเบาผังวิญญาณ เขาเร่งร้อนเปิดตำราอีกสองเล่มที่เหลือ หลังพิจารณาให้ดี เขายิ่งมายิ่งอึ้งทึ่งกับเนื้อหาภายใน 36 ผังวิญญาณ 18 ผังลึกล้ำ และ 9 ผังเต๋า ชินหยุนสูดลมหายใจเข้าลึกพยายามสงบจิตสงบใจ ผังวิญญาณลึกล้ำและเต๋า ทั้งหมดนี้คือจารึกโบราณที่ผู้ฝึกตนใช้เพื่อสำรวจท้องฟ้ายามค่ำคืน ดวงดาว ดวงตะวัน ดวงจันทร์ และการเคลื่อนไหวของดวงจันทร์เพื่อทำความเข้าใจถึงความลึกลับมากมายจนเกิดเป็นลวดลายที่ลึกล้ำ หลังทำเข้าใจความลึกล้ำของสิ่งที่มีแต่โบราณกาล พวกเขาได้จารึกพวกมันเป็นผังวิญญาณบนอาวุธและชุดเกราะ เป็นผลให้พวกมันแข็งแกร่งมากขึ้น นับแต่นั้น อุปกรณ์วิญญาณทั้งหมดทุกประเภทจึงได้รับความสามารถอันลึกลับ พวกมันถูกใช้งานเพื่อก่อร่างสร้างพื้นฐานความแข็งแกร่งและเสริมศักยภาพของผู้คน ผังวิญญาณใช้เพื่อขัดเกลาอาวุธวิญญาณทางด้านผังลึกล้ำนั้นใช้งานเพื่อขัดเกลากับอาวุธระดับลึกล้ำ ส่วนผังเต๋า พวกมันใช้เพื่อสร้างขึ้นเป็นอาวุธเต๋า มันคืออาวุธที่ทรงพลังมากที่สุดของมหาวิถีแห่งเต๋า อาจกล่าวได้ว่ากระทั่งจักรวรรดิเทียนฉินยังไม่เคยมีอุปกรณ์ระดับเต๋าปรากฏขึ้นมาก่อน ผังวิญญาณ ผังลึกล้ำ และผังเต๋า พวกมันถูกรู้จักในนามผังวิญญาณที่ใช้เพื่อควบคุมพลังอำนาจ การจารึกมีการส่งถ่ายกันมารุ่นสู่รุ่น ผู้คนเหล่านั้นล้วนมีพื้นฐานการจารึกผังวิญญาณจนมีชื่อเสียงโด่งดัง นี่เราถึงกับได้รับผังวิญญาณอันล้ำค่าและหายากมากมายถึงเพียงนี้ เราจะได้เป็นปรมาจารย์จารึกที่แข็งแกร่งชินหยุนลอบยินดีอยู่ภายใน เรื่องนี้ต้องเป็นความลับ หากผู้อื่นรู้ว่าเราครอบครองผังลึกล้ำและผังเต๋าได้เกิดศึกนองเลือดขึ้นแน่ ผู้คนมากมายไม่ได้มีโอกาสเรียนรู้วิธีการจารึกผังวิญญาณ และแม้แต่ขั้วอำนาจยิ่งใหญ่ยังคาดหวังที่จะมีโอกาสได้ฝึกฝนการจารึกผังวิญญาณอันล้ำค่าเหล่านี้ ตอนนี้ฉินหยุนได้รับม้วนตำราทั้งสาม นี่คือโอกาสที่เขาจะได้เป็นปรมาจารย์ด้านการจารึก หากเป็นก่อนหน้านี้ เขาคงไม่มีทางคาดหวังในสิ่งยิ่งใหญ่เช่นนี้แน่นอน ปรมาจารย์จารึกมีความสามารถในการขัดเกลาอาวุธและติดตั้งผังวิญญาณลงไป พวกเขาเหล่านั้นล้วนเป็นที่นับหน้าถือตาเสียยิ่งกว่าผู้ฝึกตนที่ทรงพลังด้วยซ้ำ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ